สวัสดีค่ะ บทเรียนออนไลน์เพื่อชุมชนรายวิชา การวิจัยการปกครองท้องถิ่น วันนี้เราจะมาพบกับบทที่ ห้า การทบทวนวรรณกรรม การทบทวนวรรณกรรมก็คือการรีวิว มาจากสองคำก็คือรีกับวิว รีก็คือการทำซ้ำๆ วิวก็คือแนวคิดมุมมองต่างๆ ซึ่งสามารถสรุปได้ว่า การทบทวนวรรณกรรมหมายถึงการค้นคว้าศึกษารวบรวมและประมวลผลงานทางวิชาการ เช่น ผลงานวิจัย บทความเอกสารทางวิชาการ และตำราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหรือประเด็นที่ทำการวิจัย เพื่อชี้ให้เห็นว่าสถานภาพขององค์ความรู้เกี่ยวกับแนวความคิด ระเบียบวิธีวิจัย เกี่ยวกับประเด็นของปัญหาของการวิจัย ก่อนจะลงมือทำการวิจัยของเราในบางครั้งอาจมีการทบทวนเพิ่มเติมหลังจากที่ได้ลงมือทำไปแล้วบ้าง ความสำคัญของการทบทวนวรรณกรรม เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของการวิจัย ที่จะทำให้งานวิจัยนั้นเสร็จได้อย่างมีคุณภาพและน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อหาของการวิจัยและแนวความคิดพื้นฐาน ในการสังเคราะห์ตัวแปรและกรอบแนวคิดพื้นฐานนั้นเป็นการตรวจสอบผลการวิจัยที่นักวิจัยค้นพบจากการวิจัย ดังนั้นกระบวนการวิจัย การทบทวนวรรณกรรมจึงเป็นขั้นตอนแรกของการวิจัย อาจจะนำไปสู่การออกแบบวิธีการวิจัยรายละเอียดต่างๆที่เหมาะสม และความน่าเชื่อถือของเนื้อหา ในแต่ละขั้นตอนของการวิจัยและเป็นสิ่งที่สำคัญ อาจคาดได้ว่างานวิจัยนั้นจะแล้วเสร็จในระยะเวลาที่กำหนดหรือไม่ วัตถุประสงค์ของการทบทวนวรรณกรรมมีทั้งหมด สี่ ข้อ ข้อที่ หนึ่ง เพื่อหาความสำคัญของปัญหา โดยการตรวจสอบความซ้ำซ้อน ตรวจสอบบริบทของการศึกษา หาช่องทางความรู้ ข้อที่สอง หาแนวคิดที่เกี่ยวข้อง โดยการตรวจสอบแนวคิดพื้นฐาน แนวคิดเบื้องหลังตัวแปรที่ศึกษา ข้อที่สาม แสดงความรู้ปัจจุบันที่มีอยู่ แสดงขอบเขตและพรมแดนของความรู้ ศึกษาแบบแผนการวิจัยและจุดอ่อนจุดแข็งของงานวิจัยที่ผู้อื่นทำมา และข้อที่สี่ ข้อสุดท้าย สร้างกรอบแนวคิดในการวิจัย แสดงความเข้าใจด้วยการสร้างกรอบแนวคิดการวิจัย การออกแบบการวิจัยที่เหมาะสม ซึ่งในส่วนของเป้าหมายของการทบทวนวรรณกรรม ข้อที่หนึ่ง เป็นการค้นหาวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับตัวแปรอิสระที่มีผลต่อตัวแปรตาม และเป็นการได้มาซึ่งตัวแปรต่างๆที่จะนำไปสู่การสร้างกรอบแนวคิดการวิจัยทั้งนี้ตัวแปรทุกตัวที่ปรากฏอยู่ในกรอบการวิจัยจะต้องมีงานวิจัยในอดีตสนับสนุนความสำคัญของตัวแปรนั้นเสมอในส่วนของขั้นตอนในการทบทวนวรรณกรรมมีทั้งหมดห้าขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งก็คือทำความเข้าใจกับประเด็นปัญหาข้อที่สองการเลือกแหล่งข้อมูลสำหรับการทบทวนวรรณกรรมข้อที่สามการศึกษาค้นคว้าข้อมูลต่างๆข้อที่สี่การตัดสินใจเลือกแนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องและข้อสุดท้ายข้อที่ห้าการนำเสนอข้อมูลที่ได้จากการทบทวนวรรณกรรมซึ่งในส่วนของแนวปฏิบัติในการศึกษาวรรณกรรมข้อที่หนึ่งเริ่มจากผู้เขียนต้องพิจารณาความเชี่ยวชาญและก็ประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆข้อที่สองความถูกต้องเป็นการตรวจความถูกต้องของเนื้อหาความสอดคล้องกับเนื้อหาโจทย์วิจัยที่กำหนดข้อที่สามความทันสมัยควรพิจารณาเนื้อหาข้อมูลที่ทันสมัยมีการพิมพ์ล่าสุดไม่เกินห้าปีข้อที่สี่แหล่งข้อมูลแหล่งข้อมูลที่ใช้ประกอบจากแหล่งปฐมภูมิและมีความน่าเชื่อถือมากกว่าแหล่งทุติยภูมิ ข้อที่ห้าวิธีการเขียนควรพิจารณาวรรณกรรมที่เข้าใจได้ง่ายมีการเรียบเรียงที่ดีไม่ซ้ำซ้อนมากข้อที่หกการอ้างอิงหนังสือหรือเอกสารนั้นมีการอ้างอิงที่ทันสมัยและน่าเชื่อถือเพียงใดส่วนข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดสำนักพิมพ์ เช่นหนังสือเอกสารที่พิมพ์ต่างสำนักพิมพ์จะต้องมีคุณภาพที่แตกต่างกัน เรามาดูวิธีการป้องกันการคัดลอกผลงานทางวิชาการ ข้อที่หนึ่งการตระหนักรู้ถึงรูปแบบการคัดลอกเลียนแบบวรรณกรรมข้อที่สองการอ้างอิงทุกครั้งที่นำผลงานของผู้อื่นมาใช้หรือแม้กระทั่งผลงานของตัวเองก็ตามข้อที่สามการถอดความหรือการนำข้อความของผู้อื่นมาเขียนใหม่โดยคงความหมายเดิมข้อที่สี่การใช้เทคนิคการตรวจจับการลอกเลียนวรรณกรรมซึ่งมีหลายเทคนิคแต่ที่นิยมก็คือมีสองวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือการตรวจจับการลอกเลียนวรรณกรรมโดยใช้บุคคลข้อที่สองเป็นการจับโดยใช้ซอฟต์แวร์ในส่วนของการทบทวนวรรณกรรมอาจารย์คิดว่าผู้ศึกษาและผู้ที่สนใจก็สามารถนำไปต่อยอดกับงานวิจัยของตนเองได้ค่ะ